สวัสดีครับทุกคน คือขอโทษนะ คือวันเนี้ยฝนตกหนัก ไม่ใช่หนักสิ ฝนตกไม่ค่อยแรงตั้งแต่เช้าที่ผมตื่นขึ้นมา ซึ่งผมก็จะทำ ที่จริงคลิปเนี่ย ผมก็จะเอาลงเมื่อวานที่ผ่านมา แต่ฝนตกก่อน ผมก็เลยมาทำวันนี้ ใช่ ก็ฝนยังตกอยู่ ตอนเช้าด้วยนะ ประมาณกี่โมง 7 โมงถึง 8 โมงมั้ง ผมไม่รู้ดิ มา คือวันเนี้ยผมมีสองคลิป ไม่ มีสองอย่างที่จะพูด ใช่ ที่จะพูด คืออย่างที่หนึ่งนะ คือผมอะโดนคนอื่นเข้ารหัสผม มันเหมือนกับมันบอกว่ารหัสผมหมดอายุ เออ มันบอกว่าหมดอายุจริงๆ ผมไม่ได้ถ่ายมา ผมขอโทษ ที่จริงผมก็จะถ่ายมาแหละ แต่ไม่ ลืมถ่าย ใช่ แล้วผมเข้าไม่ได้เลย ทั้งเฟซ ทั้งไลน์ Messenger เข้าไม่ได้เลย ผมเข้าไม่ได้นะ เออ ซึ่งแคนที่ผมอยู่อะ ถ้ามีคนที่อยู่ในแคนผมแล้วมาดูคลิปนี้ ถ้าเจอคลิปนี้นะ บอกกับแคนว่า ผมขอออก นั่นแหละ เหตุผลผมบอกไปแล้วว่าผมเข้าเฟซไม่ได้ ผมขอออกนะ ถ้ามาเจอก็บอกหัวแคนผมว่าขอออก เดี๋ยวถ้าในอนาคตแคนผมที่ผมอยู่อะ ถ้าเขาโปรโมทแคนขึ้นมาน่ะ ผมจะไปเข้าแคนที่ผมเคยจากมาแล้วกันนะ ใช่ ก็ในอนาคตผมจะเข้าไป จะรอแคนผมโปรโมทแคนขึ้นมาแล้วบอกว่าจะรับสมัครคนเข้าอีก ผมก็จะเข้า แต่ถ้าไม่มีก็ผมไม่เป็นไร ผมไม่เข้าก็ได้ ใช่ คือผมก็บอกไปก่อนเลย ผมไม่รู้เลยว่ามันมีแบบนี้ด้วย ไอ้แคนเคิร์นเนี่ย ถ้าคนเขาติดตามผมมาก็ ผมไม่เคยบอกเลยว่าผมมีแคน ซึ่งผมมาสารภาพเลยว่าผมมีแคนวันนี้ มาเข้าเรื่องข้อที่สอง เออ ซึ่งมีคนคอมเมนต์ไว้ว่า อะไรวะ ทำให้หน่อยอยากดู ใช่ไหมวะ น่าจะใช่มั้ง ผมน่าจะพูดถูกนะ โอเค ก็ขอบคุณนะครับผม ผมก็ยังดีนะว่ามีคนใส่ใจผม ใช่ ก็มีคนใส่ใจแบบให้ผมทำนั่นทำนี้นะ โอ้ ผมดีใจมากอะ ใช่ วันนี้ผมก็มีสองชื่อให้ทุกคนเลือกนะ ใช่ ก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาชื่อแบบไหน หรือยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทุกคนเลือกเอาละกันนะครับ เฮ้ย เกือบลืมว่ะ ว่าเขาเขียนยังไงนะ เดี๋ยวผมจะแปะให้ทุกคนอ่านเอาเองนะ เดี๋ยวผมจะให้เลือกนะ ว่าจะเอาชื่อว่าอะไร เดี๋ยวจะไปให้เลือกนะ ผมจะบอกว่าจะเอาอันไหน เดี๋ยวให้พวกคนเลือกเอาเองนะ ว่าชอบชื่ออันไหน เดี๋ยวผมก็จะใส่ชื่อนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้ให้ทุกคนเลือกนะ เดี๋ยวผมขอเวลาคิดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา เป็นยังไง ผมขึ้นให้แล้ว การแก้แค้นนะ หรืออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่ไง เป็นยังไงครับ การกลับมาของฝันร้าย วันนา <laughs> เดี๋ยวผมจะให้เลือกนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกนะ โอ้ ขี้เกียจละ ไม่เป็นไร เรายังไม่ขี้เกียจต่อ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกนะว่า เดี๋ยวผมจะใส่หมายเลขลงไปแล้วคุณก็คอมเมนต์ว่าเอาเลขไหน ถ้าเลขไหนมากที่สุด ผมก็จะเอาตามที่เลขมากที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนแป๊บนึง ผมใส่หมายเลขไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเลือกนะ ใช่ ผมบอกไปแล้วว่า ถ้าหมายเลขไหนมากที่สุดก็เลือก แล้วผมก็จะเอาไปตั้งชื่อคลิป โอเค ซึ่ง โอ้ มันนานแล้วนะ กี่นาทีเนี่ย 4 นาทีแล้วเหรอ ไม่ ยังไม่ถึง 4 นาทีดิ ผมคิดว่า 4 นาทีเนี่ยแหละคลิปนี้ ใช่ ก็ 4 นาที งั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอย่าลืมเลือกกันนะ ว่าจะเอาเบอร์อันไหน โอเค งั้นผมไปก่อนแล้วกันนะ บาย